ณขณะนี้ พรรคภูมิใจไทย บางกระแส ระบุว่าตัดสินใจไม่เอากล้าธรรมแล้วก็มีนะแต่ผมยังไม่เชื่อหรอก
อืม
รัฐบาลอนุทิน กำลังก่อกำเนิดขึ้นแล้วอย่างไม่เป็นทางการ สัปดาห์นี้ เห็นว่าเดิมนัดวันพรุ่งนี้สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ค่ะ
พรรคกล้าธรรม แต่ก็มีกระแสข่าวอีกว่าคุณธรรมนัสติดภารกิจอยู่ทางใต้ มันยังไง เพราะจะมีกรณีไปร่วมงานพิธีพระราชทานเพลิง ของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนพระตง ที่เสียชีวิตจากคนร้ายบุกเข้าไปในโรงเรียนอ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องตามกันดูต่อครับท่านผู้ชม ก็มีกระแสข่าวมากมาย เป็นต้นว่าประเด็น เพื่อไทยเนี่ยตามข่าวบอกว่าลงตัวแล้ว แต่ผมดูแล้ว มากเกินไปหรือเปล่า
อืม
เขาบอกว่าเพื่อไทยจะได้แปดรัฐมนตรี มีว่าการ สี่ถึงห้า กระทรวงทีเดียว รายงานข่าวระบุเนี่ยท่านผู้ชมว่า เพื่อไทย ได้กระทรวงเกษตร
ใช่ค่ะ
ในฐานะพรรคการเมืองอันดับสองของรัฐบาล ได้กระทรวงศึกษาธิการ ได้กระทรวงอวอุดมศึกษา กระทรวงแรงงาน และกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
แล้วก็ยังจะได้อีกสี่ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยด้วย
อาท่านี้น่าสนใจตรงที่แหล่งข่าว มติชนเนี่ยเขารายงานว่าเพื่อไทย กำลังต่อรองขอกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้น อาจจะต้องแลกกับแรงงานหรือกระทรวงพัฒนาสังคม
อืม
อันนี้ตามกระแสข่าวนะท่านผู้ชม
ค่ะ
แต่ผมดูแล้วห้ากระทรวงเยอะไปนะ เพราะถ้าเทียบกับขนาดของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
ภูมิใจไทย หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เพื่อไทย เจ็ดสิบสี่ อะค่ะ
ยืนยันโดยแหล่งข่าวของผมว่าสิบต่อหนึ่ง ถึงแม้ว่า
อืม
กรุงเทพธุรกิจจะระบุว่า แปดจุดสองต่อหนึ่ง หมายถึงตำแหน่งสสเนี่ยท่านผู้ชม อันนี้ต้องตามกันดูถ้าเป็นอย่างนี้ ก็แปลว่าจะต้องรอดู ในส่วนของพรรค กล้าธรรม
ซึ่งเป็นเจ้าของเก้าอี้กระทรวงเกษตรอยู่เดิมค่ะ
เพราะกระแสหนึ่งที่แรก อ่ะจริงๆเราบอกไปแล้วว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยมีสอง option หนึ่ง ต้องการจะดูแลเองถือเป็นกระทรวงเศรษฐกิจ
ค่ะ
คุณสุภจี จะได้กำกับดูแลในฐานะรองนายกควบพาณิชย์ดูเกษตรด้วย ดูทั้งการผลิตและการขาย กับอีก option หนึ่งก็คือว่าเพื่อไทยเขาใหญ่กว่ากล้าธรรม
ก็จะให้กระทรวงเกษตรกับเพื่อไทยไป
อ่ะแต่ทั้งนี้กล้าธรรมเขาก็บอกนี่ว่าเขาไม่ใช่ห้าสิบแปดนะเขาแปดสิบ
อืม
มีกระแสข่าว นั่นก็เลยทำให้เกิดประเด็นที่ภูมิใจไทย มีพรรคจิ๋วกับพรรคเล็กทยอยเดินทางไปแสดงตัวกับพรรคภูมิใจไทยอย่างต่อเนื่องเลย ประหนึ่งว่าไม่ไม่ได้อยู่กับพี่นัท เอามาอยู่กับคุณอนุทิน
อืม
มันก็เลยมีประเด็นที่จับตาดูกันอยู่แบบนี้ว่าตกลง มันเป็นยังไง แต่สุดท้าย มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ กรณีกล้าธรรมแต่ท่านผู้ชม คือใหญ่กว่าสัดส่วนตอนที่ร่วมรัฐบาลอนุทิน รัฐบาลสี่เดือนนั่นไหมใหญ่กว่า
ค่ะ
ใหญ่กว่า
ค่ะ
แต่ตอนนั้นหมายถึงขนาดนะแต่ตอนนั้นเนี่ยสำคัญกว่า
อืมอืม
เพราะกลุ่มคุณธรรมนัสนี่แหละกล้าธรรมเนี่ย ที่ถอยออกมาจากพรรคเพื่อไทย มาอยู่กับคุณอนุทิน มันจะเกิดรัฐบาลนี้ได้
อืม
ถ้าคุณธรรมนัสไม่มามันก็ไม่เกิด
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
แต่มันผ่านไปแล้วไง และขณะนี้ ประเด็นก็คือขนาดแม้จะใหญ่ขึ้นด้วยจำนวนสส แต่ถ้าเทียบกับขนาดของพรรคภูมิใจไทยกับเพื่อไทยก็ยังเล็กกว่า แหล่งข่าวบอกถึงขนาดทำให้เกิดความแตกแยกนะ ในทำนองว่าในช่วงที่ผ่านมา ลูกพรรคภูมิใจไทยไม่ค่อยสบายใจ กับการที่หลายจุด เอ่อเหมือนกับตกลงกันแล้ว ว่าหลีกให้กันนะ ปรากฏว่าพรรคกล้าธรรมสู้จริง สุพรรณบุรีนครศรีธรรมราชพัทลุงสุราษฎร์ธานีนครนายกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปมันจะเป็นคู่ แข่งสำคัญ หรือไม่ ทั้งหลายทั้งปวง เลยต้องตามดูณขณะนี้ พรรคภูมิใจไทย บางกระแส ระบุว่าตัดสินใจไม่เอากล้าธรรมแล้วก็มีนะแต่ผมยังไม่เชื่อหรอก
อืม
บางกระแสบอกไม่เอากล้าธรรมแล้ว หลังจากร้อยธรรมนัสยืนยันว่าต้องการดูแลบริหารกระทรวงที่เคยทำต่อเนื่อง คือกระทรวงเกษตรและกระทรวงท่องเที่ยว เพราะภูมิใจไทยเขาถือกระทรวงท่องเที่ยวเป็นกระทรวงเศรษฐกิจ ต้องการจะดูเศรษฐกิจเองเช่นเดียวกับความมั่นคง ก็แปลว่าพรรคร่วม จะให้ดูเฉพาะด้านสังคมเท่านั้นเอง เศรษฐกิจความมั่นคงจะดูเอง กระทรวงท่องเที่ยวมีกระแสข่าวว่าพรรคภูมิใจไทย
จะให้คุณซาบิดาไปนั่งค่ะ เพราะว่าจะเน้นไปทางเรื่องวัฒนธรรม
อืมเพราะฉะนั้น อีกมุมหนึ่ง ระบุว่าขณะนี้เนี่ย พรรคการเมืองขนาดเล็กกับพรรคการเมืองขนาดจิ๋ว จะถูกดึงเข้ามาทดแทน เป็นรัฐบาลใกล้ๆสามร้อยเสียงได้เช่นเดียวกัน เป็นต้นว่าที่มาแล้วเนี่ย ไทยรวมพลังเห็นว่าเดี๋ยวจะเทียบเชิญ
หกเสียงไทยรวมพลัง
พลังประชารัฐห้าเสียง
ค่ะ
ประชาชาติห้าเสียง แหล่งข่าวบอกมีเงื่อนไขว่า จะไม่มีคุณทวีสอดส่อง มารับตำแหน่งรัฐมนตรี เนื่องจากมีประเด็นกับภูมิใจไทยมาก่อนหน้านี้ เช่นเดียวกับกรณีเพื่อไทย แหล่งข่าวบอกมีเงื่อนไข จะไม่มีชื่อภูมิธรรมเวชยชัย มาเป็นรัฐมนตรีของเพื่อไทยอย่างนี้เป็นต้น นอกเหนือจากนั้น ก็จะมีพรรคเศรษฐกิจสามเสียงมาปรากฏตัวแล้วนี่ ไทยสร้างไทยสองเสียง พรรคหนึ่งเสียงหรือพรรคจิ๋วอีกเจ็ดพรรค ทั้งหลายทั้งปวง สัปดาห์นี้ ก็น่าจะคลี่คลายนะครับท่านผู้ชม เบื้องต้นเนี่ย รัฐบาลสิบสี่พรรค ถ้าไม่มีกล้าธรรม ก็จะมีเสียงสองร้อยเก้าสิบห้าเสียง แต่ทั้งหลายทั้งปวงนี้ รอดูกันก่อน ผมก็ยังเชื่อว่ากล้าธรรม ก็จะมีอะไรพอสมควรที่ต้องติดตามดูกันเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ